สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงพี่น้องสี่โมงเนาะสามโมงกว่ากับสี่โมง ว่า เด็กเด็กลูกลูก อ่าพี่แกมสวัสดีครับ กินข้าว พี่เท็นซ้อมกีฬาอยู่ พี่แกมเล่นกีฬาอะไร
วิ่งกับเตะบอล
วิ่ง พี่เท็นล่ะ
มันบอลเล่
เทนเล่นบอลเล่พี่น้องเอ้ย โอ้ เสียงสนั่นอยู่ บ่ได้อ้วนออกกำลังกายเนาะ เพิ่นได้ผอใหม่พี่น้องเอ้ยโรงเรียนบ้านนาสามเฮา สะอาดเดินแต่ก่อนยังบ่มีผอ ข้าวกล่องละกี่บาท
สิบบาท เขาแถมกินไม้หนึ่ง
กินข้าว แถมลูกชิ้นไม้หนึ่งอีก
ของจะหมดแล้วเหรอ
อืม น้ำจ๋า โอ้ยให้มันกินหน่อยคำหนึ่งเนี่ยนะ น้ำลายหยดแล้วนี่ไอแดงไอไอสีน้ำตาล
หนูเอาการบ้านมาทำตรงศาลานะ
วะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
การบ้านมาทำตรงศาลานะ
จ้ะ ทำ
โอเค น้ำใครอ่ะ
น้ำพริกเอาน้ำกูนี่หรอ
อ่ะพี่ขอหน่อย
นี่ไงน้ำหนูนะอืม
ให้น้ำ
กินด้วยกันนี่ ทำกันบ้านรอ สวัสดีครับ เหนื่อยบ่ลูก
น้ำเย็นอ่ะ
ครับนี่ไง ซ้อมวอลเล่บ่ ออกกำลังกายบ่ลูก หึ หิวน้ำคัก ซ้อมอะไรไปเรียน
ไม่บอก
อืม
พรุ่งนี้แม่ต้องพาไปหาเห็ด อีจำไปไหม
ไม่ไปไม่จะไปกับพ่อ
ฮะ
ไปไปซ้อมไปให้มันเสร็จ
ไปด้วย
อืม
ไอ้แกไม่ไปใช่ไหม
อืมทุกอย่าง
ว่ามันจะเล่นกับอีโบสอีเบส
ไม่ไปหาเห็ดบ่แกม
รถเต็มไหมล่ะ
ใครตอบมึงคิดว่า
จะเจมมารถไปสองคัน
รถใครบ้าง
พอนกขับคันหนึ่ง น้องนางไปเอากันบ้านมาเห็ดกับเพื่อนเพิ่น โอ้ยฝนก็สิมาพี่น้องเอ้ย เพื่อนรุ่นเดียวห้องเดียวกับนาง เอาไปเก็บขยะลูกกินเสร็จน่ะ ปหกพี่น้องเอ้ยนะ ซาลา
มันจะเลิกแล้วเหรอ
ยัง
ใกล้แล้ว
เลิกแล้วบ่
เลิกแล้วบอก
เลิกยัง ทำตรงไหนลูก ระหว่างนั่งรอพี่เท็นก็ทำกันบ้านไปเลย ครูฝึกสอนฟุตบอลทุกคนเนาะ เขียนสวยๆแล้วลูกเด้อ เอากระเป๋ากระเป๋าน้องน้ำกับกับพายทำไมเหมือนคล้ายๆกัน ถูกไหม
ใช่
อ้าวอันเดียวกันเลยพาย <laughs> ครูเก่าน้องน้ำไปแล้วครูแล้วนะน้องน้ำ ครูผู้ชายปสองอ่ะ
ครูแบงค์ วัชระมันทุผา
เลิกแล้ว เอาทำให้มันเสร็จก่อน เลิกแล้วพี่น้อง
โอ้โหไม่เงย
พี่เท็นไปเอากระเป๋าบ่
น่าจะใช่
ไปเสร็จแล้วนะ ฮะ
ทำแค่ข้อเดียว
ทำแค่ข้อเดียว <laughs>
ใครทำแค่ข้อเดียวเพราะว่าพี่ฟิล์มเลิกแล้ว
ทำไมมันมันมันมีกี่ข้อล่ะ
สิบ
มันน่าจะทำให้เสร็จสิบแล้วนะ ทำไป
ทำทำให้หมดเลยให้คนอื่นกลับไปก่อน
แล้วกี่ข้อ ได้กี่ข้อแล้วหนูอ่ะ การบ้านนั่งขยันนะพี่น้องเอ้ยเออเหลืออีกหกเอง
สี่
เก่งแท้น้องน้ำพายเก่งไหม นะ
มั้งไม่รู้
เก่งมั้ง เออรอพี่เท็นไปเอากระเป๋าพอดีกลับมา ไปแกมกินข้าวเสร็จพอดี ถ้ามีการบ้านน้องน้ำขยันทำพี่น้องเอ้ยแบบถ้าจะได้เพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นก็เฮ็ดไปเลยบ่ต้องถาม แต่จะได้ของเฮ็ดบ่ได้ก็ถามพ่อ ถ้าถามแม่ก็บ่เป็นแหละ แม่ไม่ได้เก่งภาษาไทยนะคะ ได้กี่ข้อวะเนี่ย นู่นลูกฟรีมาข้างหลังหนู น้องไหนพี่เท็นล่ะ
คนอื่นได้นมมันไม่เอา
หนูก็ไม่เอานมมาหรอก <laughs> เออ พี่น้องได้นมมาอีกคนละกี่กล่องพี่เท็น
สิบสอง
สิบสองบ่
มีกระโว
อืม ปอหายังกินนมอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
อยากกลับบ้าน
แป๊บนึงพี่รอน้องน้ำบุรุษแป๊บนึงแม่
โย กลับบ้าน กลับบ้าน
อืมรอน้องน้ำแป๊บนึงก่อน ได้กันทุกคนมานม
เออ
โอ้โหได้กันทุกคนครับแก้มได้กี่กล่องนะนมหนูอะ
สิบหก
โอ้แก้มได้สิบหกพี่เท็นได้เท่าไหร่ สิบสอง
สิบสอง
น้องน้ำได้ไปแล้วเมื่อวานยี่สิบ
มันเอาเพิ่มเหรอ
พี่เนียวได้ได้นมโรงเรียนซอยเฮาเนาะแบบว่าเงินบ่มีก็กินนมโรงเรียนไปก่อนไปก่อนเนาะ ป้า ได้กันทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับคุณครู ตุ้ยว่าตุ้ยก็ได้บ่
อืมมีกระโตทำไมตัว
คุณยังมีการบ้านไหมเนี่ย
ไอ้ที่หนูก็มี
รอแป๊บนึงเนาะ
บอกคนไหน โย
โอ้เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลย
เอาตังมา
ไปไปแวะต้นขาม
ร้อนด้วย
เพราะว่าไอ้ ป้าตัวหัวแตกเหงื่อแตนซ้อมซ้อมบอลมอลเล่ ยังกระสีดำกว่าเก่าแล้วจ้ะเอ้ย ออกกำลังกายลูกไขมันไม่ต้องมี
ภาคเพียรคืออะไร
ภาค
ไม่รู้
ภาคเรียน
ไม่รู้คำว่าภาคเพียร
สมุมีกระจอย เพียน
ภาคเพียร
ไม่รู้
ภาคเพียรหมายถึงความหมายว่าเรียนเก่งงี้เหรอ
ไม่ ก็ไม่รู้ก็ไปอ่านข้อ
ขยัน
ก็ไปทำที่บ้านก็ได้
ขยันใช่ไหม เขากลับกันหมดแล้วมั้งนี่ ไหนเหลือกี่ข้อลูก
ภาคเพียรอ่านหนังสือ
ข้อสุดท้าย
น่ะ เหลือแล้วข้อสุดท้ายแล้ว ลูกชายคนเมื่อยแห้งมาเลยซ้อมบอล โอ้น่ะตาเหล่ป้าลูกป้า
ไม่เป็นไรข้อหนึ่งข้อเดียวเอง
ไม่ต้องให้มันได้สิบข้อลูก
ไม่
มีเห่าไหมนะน้องน้ำนี่พี่น้อง
ไม่
มีเห่าไหมนะ
หนูไม่อยากทำที่บ้าน
เอาทำให้มันเสร็จเสร็จไป
เพราะว่า
ไม่รู้ใครมาลืมหมวก
ข้อเดียวก็พอมั้ง
ไหนหมวกโต ไหน ไหน
คนตัดหญ้าไปแล้วเนาะ
นี่
กลับไปให้พ่อดูให้
มัวแต่นั่งคอย
ปะ เขากลับบ้านกันหมดแล้วนี่เหลือแต่เรานะ
ขี่รถมาเลยขี่รถมารับอ่ะ
อยากจะจริงต้องมันลุง
หึ
นั่นขี่รถมารับเลย
ตัวนี้ก่อน
รถไม่ให้จอดอยู่นู่นใครจะเอาเข้ามา
ให้เราหมดแดง
ครูเขา ปะ
ตกลงคู่ของทุกคน
ได้นมสิบสองกล่องประหยัดไปพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ได้ซื้อเนาะ
มัวแต่นั่ง
กินนมนี่ก็ได้ก็ดีใจสูงสูง
เฮ้ยมันจะกัดหมวกว่ะ
เอาลงมาลงมา
ด้วยน้ำลายหยดเต็มเลยไอ้นั่น
หิว
รู้หมวกใคร
นนท์ เพื่อนหนู
ไม่ใช่
พี่นนท์ห้องไหน
เจอนี้ด้วย เอาไว้ให้นะหวีผมไง
ยังไม่ได้นมบ่ยัง
นมมันหายเดี๋ยวคนอื่นขโมย
อ่าพี่น้องไอ้นมเพื่อนหาย
เจอนมหรือยัง ให้น้อง
เฮ็ดกระบะมีหยอง
เจอนมหรือยัง ไอ้เชื่อครับไอ้หยาเจอนมหรือยัง
มัวแต่นั่งคอย มันจะเพิ่มข้างบน
นมหนูหายบ่ จักไผไปเอานมอีหยอง
เอ๊ะดินสอของหนูอยู่ตรงไหน
ไหน
อยู่ในตัวหนูแหละหมายคิดว่าอยู่ตรงไหน
ตรงไหนคะ
เฉลยไหมล่ะ
อยู่ตรงไหน
แล้วปิดเอาไว้
ว่าใครตรงนั้นพี่ฝ้ายหรือใคร
ไม่ใช่
บ่
ลุงหวามารับไอ้ต้นต่อ
ลุงหวานมารับบ่
ค่ะ งั้นเองมารับไอ้ต้น
พี่น้อง มอนี่ก็เสียลายเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสบายดี เขากลับมาแล้วเหลือแต่ซุมเฮานั่นแหละ